ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีชาวสกลนคร สมาชิกพรรคก้าวไกล พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สสของพรรคก้าวไกลที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ผมได้กลับมาเยือนที่สกลนครแห่งนี้นะครับ มีความทรงจำมากมายอยู่ที่นี่ เมื่อวานมาถึงปุ๊บก็ได้แวะไปกินปากหม้อที่ตัวเองอยากกินนะครับ แล้วก็ได้กินทั้ง ของอร่อยอย่างหมูยอ แล้วก็อะไรต่างๆนานาที่อยากกินทุกครั้งที่ได้มาสกลนครก็จะต้องได้กิน จุดประสงค์ของการมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ก็ต้องการที่จะมาแสดงความขอบคุณกับพี่น้องประชาชนชาวสกลนครนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิก พรรคก้าวไกล สกลนครนะครับ ได้ข่าวว่าตัวเลขพุ่งเรื่อยพุ่งขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นที่ ประทับ ประทับใจมากครับยังไงเอาไงดีครับไม่เกิดเลยปะ ฮัลโหล test test ได้ไหมครับ โอเคเริ่มต้นใหม่เลยไหมงั้น <laughs> ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ที่ได้กลับมาเยี่ยมที่นี่นะครับ จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะมาขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็มาร่วมเป็นสักขีพยานเกี่ยวกับการจัดตั้งในการประชุมพรรคในครั้งนี้นะครับ ได้ข่าวว่าสมาชิกก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะพูดคุยกับพี่น้องกับความทรงจำความผูกพันที่มีกับสกลนครนั้นก็คงต้องพูดกันตั้งแต่อดีต แล้วก็พูดถึงปัจจุบัน แล้วก็พูดไปถึงอนาคตแบบนี้เลยนะครับว่าเราจะเป็นสมาชิกร่วมกันกับพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลได้อย่างไร เริ่มต้นในอดีตครับ ผมต้องเริ่มแบบนี้เลยว่าถ้าไม่มีสกลนครไม่มีพิธา ไม่มีสกลนครไม่มีพิธาครับพี่น้อง ผมพูดแบบนี้เพราะอะไร ตอนที่พี่น้องประชาชนสกลนครให้ความไว้วางใจ พรรคอนาคตใหม่ในอดีต พรรคอนาคตใหม่ในอดีตพี่น้องชาวสกลนครให้คะแนนพวกเรามา แปดหมื่น คะแนน มาเป็นที่สามแค่นั้นเป็นพรรคใหม่เสื้อพี่คนนี้ยังอนาคตใหม่อยู่เลย ยังรู้สึกซาบซึ้งใจแล้วสำหรับพรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นมานำโดยคุณธนาธรตอนนั้นผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สี่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะอภิปรายไปได้ครั้งเดียวเขาก็บอกว่าสกลนครมา เยี่ยมพวกเขาหน่อยได้ไหมทีมจังหวัดหลายคนก็ยังเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ก็ชวนมาบอกมาหน่อยผมก็นั่งรถทัวร์มาจากกรุงเทพมากับคนที่ทำงานกับผมคนแรกๆนะครับคนนั้นว่าที่ผู้สมัครสสของสะเดาคนสงขลา เราก็นั่งรถทัวร์กันมาสองคนนี่แหละผมก็มากับคุณตามมาถึง สถานีแถวก่อนที่จะไปดูหนองหานนะ มาถึงประมาณตีห้าได้ไหมมาถึงประมาณตีห้าตอนนั้นก็มี ตอนนั้นเป็นสสเขตสองใช่ไหมแข่งกับที่นิยมเวชกามาป่ะตอนนั้นผมจำได้นั่นแหละมาถึงปุ๊บเขาก็อุเบกก็พาผมไปดูที่หนองหานแล้วก็พาไปกินไข่กระทะเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรตอนนั้นนี่จะเป็นเริ่มอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ก่อนที่จะมาอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณอะไรต่างๆนะผมก็มานั่งอยู่ที่สกลนคร ชาวบ้านก็เข้ามาอธิบายมีเรื่องตอนนั้นกัญชากำลังจะเริ่มใช่ไหมครับ แล้วก็มีเอาชาวนาบอกว่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาถามผมอย่างนี้ว่ามีชาวนาในประเทศไทยที่ส่งออกได้ตัวตัวเองกี่คนท่านสส ผมบอกไม่ต้องเรียกท่านครับไม่เรียกไอ้ก็บุญแล้ว แล้วก็บอกว่าเออเป็นคำถามที่ดีชาวนาในประเทศไทยที่ส่งออกได้ด้วยตัวเองมีอยู่กี่คนในประเทศไทยครับ เขาถามว่าผมก็อืมเขามีเหตุผลเนาะแล้วก็พอไปนึกถึงประเทศต่างๆที่เราคิดว่าเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าทางเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมเนี่ยก็มีหลายคนเรานึกถึงออกได้เลยว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นสหกรณ์ปุ๊บก็ส่งมาอยู่ที่ขายอยู่ที่กรุงเทพขายอยู่ที่บิ๊กซีตรงนี้อะไรก็มีก็เห็นว่าโอ้เฮ้ยถ้าเกิดเราทำเกษตรกรรมให้มันดีจริงๆนี่ก็คงดี คราวนี้ก็มีชาวนาฝั่งขวากับชาวนาฝั่งซ้ายชาวนาฝั่งขวาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีโฉนด ก็มีโฉนดก็มีที่ดินของตัวเองก็บอกว่าก็พอมันมีโฉนดปุ๊บมันก็ตึงแบงค์ได้พอมันตึงแบงค์ได้เขาก็เลยเอาเงินออกมาทำเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ได้ข้าวกล้องได้ข้าวที่ดีต่อสุขภาพได้แพ็คเสร็จปุ๊บพอมันมีเงินเก็บขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มส่งออกได้ด้วยตัวเอง เป็นชาวนาไม่กี่คนที่สามารถส่งออกข้าวไปต่างประเทศได้ด้วยตัวของเขาเอง เสร็จแล้วพอมันมีเงินเก็บปุ๊บมันก็พร้อมที่จะเสี่ยงลงไปเรื่อยๆปรากฏไอ้พวกแต่ก่อนที่ก็บอกว่า ในน้ำในน้ำมีนาในปลามีข้าวช่วงนั้นมันในน้ำมีปลาในนามีหนี้ เพราะว่ามันไปกับค่าปุ๋ยหมดแล้วมันไปกับยาฆ่าแมลงหมดแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ชาวนาธรรมดาที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองมาเสี่ยงนี่มันเสี่ยงไม่ได้ คือสมัยก่อนใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่ใส่เม็ดพันธุ์ลงไปเท่าไหร่ใส่สารเคมีลงไปเท่าไหร่มันต้องใส่แค่นั้นเพราะว่ามันพลาดมันพลาดบ่ได้ คือไปยืมเป็นเงินสดเข้ามาเงินมันจมไปแล้ว กี่เดือนกว่าจะกลับมากว่าจะเก็บเงินกลับเข้ามาได้เนี่ยมันพลาดบ่ได้ มันก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆแต่เขาฝั่งอีกฝั่งนึงก็บอกเขาทำได้เขาพอมีเงินเก็บเดี๋ยวจะลองเอาวิธีอื่นมาลองดูซิว่าทำยังไงให้มันยิ่งเป็นออร์แกนิกเพราะเข้าใจว่าต่างประเทศเขาชอบแบบนี้ถ้าจะส่งออกมันต้องแบบนี้เขาก็ลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยมานั่งนึกเฮ้ยนี่มันคือการใส่กระดุมใส่เสื้อตอนเช้าพออาบน้ำจะลงมาทำงานจะไปดูน้ำที่หนองหานต่อมันคือการใส่เสื้อเลยนะ ถ้าเกิดติดกระดุมผิดเม็ดที่หนึ่งผิดเม็ดที่สองมันก็ติดผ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 ิดไปตลอดแต่พอรัฐบาลจะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องที่ดินเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องหนี้สินเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องเกณฑ์เพิ่มมูลค่าเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องสหกรณ์เดี๋ยวจะเอาเครื่องจักรมาช่วยชาวนาที่เป็นผู้สูงอายุจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต่อไปมันทำทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแบบนี้มันไปไม่ได้ไง คือจะมาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะมีโรงสีของตัวเองแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันดีขึ้นแบบนี้มันไม่ได้ ในขณะที่สามในสี่ของคนไทยยังไม่มีกรรมสิทธิ์เป็นที่ดินของตนเอง พอมันไม่มีที่ดินของตัวเองมันก็ไม่รู้จะไปตึงแบงค์เหมือนคนในกรุงเทพเขายังไง พอมันตึงแบงค์ไม่ได้มันก็ต้องไปกู้นอกระบบกู้นอกระกู้นอกระบบมันก็เดือนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดกู้ในระบบมันก็เลยเหลืออยู่แค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ธกสตอนนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วพอทำนาได้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีเงินเก็บหรอกเพราะก็ต้องจ่ายค่าปุ๋ยค่าแมลงค่าแมลงพันธุ์แล้วก็ต้องจ่ายค่าหนี้นอกระบบต่อ ก็เลยทำให้มันเป็นงูกินหางที่มันไปต่อไม่ได้ผมก็เลยบอกเฮ้ยนี่คือกระดุมห้าเม็ดในการปฏิรูปการเกษตรของประเทศไทยเริ่มต้นด้วยที่ดินพอที่ดินปุ๊บเป็นของตัวเองปุ๊บที่ดินคือทรัพย์สินเปลี่ยนเป็นทุนได้หนี้สินก็สามารถที่จะลดได้พอหนี้สินลดเริ่มมีเงินเก็บก็สามารถที่จะลองผิดลองถูกทำให้เป็นเกษตรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบเดิมได้เสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะมีเงินเก็บใช้เครื่องมือในการที่จะทำนาให้มันแม่นยำมากขึ้นได้เสร็จแล้วกระดุมเม็ดที่ห้าก็อาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวขึ้นมาได้ชวนชาวนาชาวไร่ไอ้ชวนชาวต่างประเทศมาเดินทางมีคนบอกอยู่ที่สุโขทัยเล่าให้ผมฟังบอกแต่ก่อนก็ทำนาทำไร่ละเดี๋ยวนี้คนจีนคนอะไรเวลาเขามาเที่ยวเขาอยากจะลองอะไรที่มันแตกต่างจากที่เป็นชีวิตคนเมืองบ้างมาสอนเขาทำทำนาทำไร่พี่คืนเดียวเท่ากับทำไร่เท่ากับทำนาหนึ่งไร่ทั้งสามสี่เดือน เพราะว่าหนึ่งคืนที่เขามาเราสามารถให้เขาสามารถพักได้สอนวิถีชีวิตได้จากพอกโคลนบ้างจากไปขี่ควายบ้างสามารถที่จะทำให้กลายเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรไปซึ่งมันเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากทำ ทำมากได้น้อย ให้กลายเป็นทำน้อยแล้วก็ได้มากใช่ไหมครับก็เลยเป็นพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันเลยสอนพิธา ให้เป็นสสที่เวลาอภิปราย ไม่ต้องดูสคริปต์ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งดูสคริปต์อะไรกันมากมาย เพราะว่ามันอยู่ในหัวไอ้สองสามวันที่ผมมานั่งกินเนื้อแบบไทยเฟนกับพี่นั่นแหละกับทีมพวกพี่นั่นแหละ แล้วก็เลยฟังชาวนาสองฝั่งก็มาเล่าให้ฟังว่าความทุกข์ยากของคนที่เขามีโฉนดกับคนที่ไม่มีโฉนดเนี่ยคนไม่มีโฉนดเช่าถ้าเป็นที่สปกพันบาทถ้าเป็นโฉนดสองพันบาทต่อไร่ก็บอกผมเริ่มต้นมาต้นทุนก็มาแล้วน้ำก็ไม่มีก็ต้องเสียค่าน้ำอีกเสียค่าดีเซลทำให้สูบน้ำเข้านาอีกแค่นี้ก็ต้นทุนมหาศาล ผมถึงได้พูดอย่างนี้ที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยคือยังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่ายังพอไม่ได้แก่ขนาดนั้นยังพอจำได้อยู่ถึงแม้ว่าอายุจะสี่สิบสามแล้วก็ยังพอมีความจำได้อยู่ว่า สี่ห้า ปีเนี่ยผมเป็นหนี้บุญคุณ ผมเป็นหนี้บุญคุณในอาชีพความเป็นสสของผมกับพี่น้องชาวสกลนครที่นี่กับทีมงานจังหวัดที่นี่ขอเสียงปรบมือให้พี่น้องหน่อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ยังลงมาเรื่อยๆครับตอนนั้นเขากำลังตัดสินใจว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์เนาะเรื่องเกษตรกรตอนนั้นตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ลุกลามถึงขนาดนี้เนาะบางทีเราตอนแรกมันปิดเป็นศูนย์ถ้าจะให้เป็นเสรีอย่างที่เป็นเสรีแบบสุดโต่งแบบนี้มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกว่าสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าก้าวหน้าพอแต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปตอนนั้นเนี่ยก็มาที่มหาลัยที่นี่นะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ กัญชาทางการแพทย์โดยเฉพาะแล้วเขาก็บอกว่ามันถ้าทำอย่างถูกวิธีเนี่ยประโยชน์มันเหนือกว่าโทษอยู่เสมอไปไปมาผลักดันกันไปไปมาตอนนี้โทษมันอาจจะมากกว่าประโยชน์มันก็ต้องดึงกลับมาแค่นั้นผมไม่เคยเปลี่ยนจุดยืนทางด้านเกี่ยวกับกัญชา ก็อธิบายให้เขาฟังว่าเป็นแบบนี้คนเขาก็จะแบบว่าทำไมแต่ก่อนบอกว่าสนับสนุนการแพทย์แล้วให้มีเสรีนิดนึงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยให้ผู้สูงอายุได้เข้าใจถึงประโยชน์ให้คนที่ไม่เคยใช้ได้เข้าใจถึงประโยชน์แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ความรู้แรกๆจากที่สกลนคร จำได้ว่าแรงงานเกษตรที่นี่ส่วนใหญ่แล้วไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเพราะฉะนั้นเรื่องวิศวะการเกษตรก็เป็นลูกหลานท่านทั้งนั้นที่ให้ความรู้ผมผมจะไปรู้มากกว่าเขาได้เขาไปอยู่อิสราเอลมาก่อนตอนก่อนที่จะมีสงครามนะ ก็คือเขาก็ไปอยู่อิสราเอลมา สี่ห้า ปีอยู่ในฟาร์มโคนมบ้างอยู่ในอะไรบ้างแล้วเขาก็กลับมาอยู่ที่สกลนครไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ไปดูไทยเฟรนช์ต่อเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหเนี่ยมันมีเรื่องวัวเถื่อนเข้ามาทำให้ราคาวัวที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยราคามันตกต่ำแล้วบางทีก็เป็นวัวกล่องมาจากทางภาคใต้บ้างผ่านมาจากทางพม่าบ้างบางทีก็ซากก็ไม่สามารถที่ไม่มีโรงเชือดที่ดีบ้างเนี่ยความรู้เหล่านี้เนี่ยนะผมไม่เคยได้มาจากการอ่านหนังสือมันได้มาจากพวกท่าน พวกท่านสอนผมมาทางด้านแบบนี้แล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าทุกครั้งที่จะพูดอะไรในสภาเนี่ยต้องกลับมาหาประชาชนก่อนเราก็ต้องคลุกคลีกับเขาก่อนจนกระทั่งมันอยู่ในหัวมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ และสามารถที่จะอธิบายได้ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบบางทีก็ยังตัวเลขผิดบ้างบางทีก็ยังพูดผิดบ้างผมยังเป็นมนุษย์แต่อย่างน้อยให้พี่น้องไว้ใจได้ว่าเป็นสสที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พอมันลงในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยกลับเข้าสภาที่มันมั่นใจ มันสามารถพูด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 แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยนี่คือมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อจริงๆไม่ได้พูดเพราะใครเขียนสคริปต์มาให้เราอยู่ข้างหลังทั้งที่เรายังไม่รู้เลยว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่แต่อันนี้เนี่ยมันคือการลองผิดลองถูกที่ทำให้ผมพัฒนาตัวตนขึ้นมาได้ตอนนั้นเนี่ยอภิอภิปรายตอนนั้นเนี่ยเขามีเลือกกันว่าใครอภิปรายได้ดีที่สุดผมก็มาเป็นอันดับหนึ่งจากกระดุมห้าเมตรอภิปรายกระดุมห้าเมตรตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่ได้เป็นตัวผมเลยเป็นตัวของ พ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครทั้งนั้น คราวนี้มาถึงปัจจุบันอันนี้เรื่องอดีตเท้าความไปเยอะจากไอ้แปดหมื่นคะแนนตอนนั้นที่พี่น้องให้พรรคอนาคตใหม่มา พี่ชายของผมพี่หนุ่มตอนนี้มาเป็นสสบัญชีรายชื่อเคยลงท้องถิ่นรอบหนึ่ง ก็ได้มาจากแปดหมื่นเป็นเก้าหมื่นตอนนั้นก็น่าจะยุบพรรคไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดแต่แสดงว่าพี่น้องสกลนครยังไม่หวั่นไหว จาก แปดหมื่น ถึงแม้ว่าจะขึ้นมา เก้าหมื่น ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเลือกตั้งแบบท้องถิ่นมันไม่ใช่เลือกตั้งทั่วประเทศที่มีเลือกตั้งล่วงหน้าหรือว่าเลือกตั้งข้ามเขตได้บางคนในสกลนครไปอยู่ที่โตเกียวบ้างสกลแรงงานสกลนครไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลอย่างที่เล่าให้ฟังบ้างแต่ท้องถิ่นมันไม่มีแน่ท้องถิ่นมันเลือกแต่แบบข้ามประเทศไม่ได้มันต้องมาเลือกที่นี่จริงๆก็ยังได้ขึ้นมา เก้าหมื่น ไปไปจับพลัดจับผลูจับอะไรก็ไม่รู้ปรากฏว่าผ่านมาเลือกตั้งปีที่แล้ว สองแสนคะแนนครับ สองแสนคะแนนครับพี่น้อง ถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้สสเขตแต่ แปดหมื่น มันกลายมาเป็น สองแสน ภายในสี่ปีกับหัวหน้าพรรคคนใหม่ กับพรรคการเมืองที่ตั้งมาแค่ สามสี่ ปี พี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้ขนาดนี้และไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยมือซึ่งกันและกันครั้งต่อไปมันจะขนาดไหน อย่างนี้ต้องสสเขตสักหน่อยสสบัญชีรายชื่อให้หน่อยต้องเอาสักยกจังหวัดเลยดีไหมพี่น้องครับ และการทำงานของเราก็ยังไม่หวั่นไหวถึงแม้ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องก็คงไม่ได้เป็นความลับอะไรว่ามีความตั้งใจที่จะหยุดยั้งพวกเราต้องการที่จะยุบพรรคพวกเราอีกครั้งมันก็ไม่เท่าไหร่นะสองพรรคในห้าปีนะพี่น้อง ห้าพรรคในยี่สิบปีนะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่นี่นี่ถ้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็คงเลือกมาเรื่อยๆแล้วก็โดนยุบไปเรื่อยๆห้าครั้ง แต่สำหรับของพวกเราก็คืออนาคตใหม่แล้วก็ก้าวไกลที่นั่นอยู่ตรงนี้แต่ณปัจจุบันก็อย่างที่สสสองคนที่มาพูดก่อนผมพูดเรื่องงานไปแล้วคนหนึ่งดูเรื่องเกี่ยวกับวัวดูเรื่องเกี่ยวกับโคเป็นสสวัวไปแล้ว ใช่ไหมอีกคนหนึ่งเป็นสสค่าไฟไปแล้วสสโตเมื่อกี้ก็มาอธิบายให้ฟังคนนี้ทั้งคู่นี่คือเป็นของจริงคนหนึ่งดูเกษตรคนหนึ่งดูพลังงาน มันก็คือต้นทุนชีวิตของพี่น้องประชาชน มันคือมันคือค่าใช้จ่าย มันคือค่าใช้จ่ายมันคือรายได้ของพี่น้องเกษตรของพี่น้องแรงงานที่อยู่ในสกลนครเราคือพรรคของคนตัวเล็กสสก็ยังทำงานอยู่เต็มที่ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวไม่ได้รู้สึกเสียสมาธิไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องขายวิญญาณให้คนอื่นเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าพรรคมันไปอยู่รอดได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าคนอาจจะรู้สึกคนมาถามผมนะ คนมาถามผมบอกว่าเนี่ยตอนอนาคตใหม่โดนยุบไปแล้วสมัครตลอดชีวิตไปบ้างสมัครรายปีไปบ้างพอยุบปุ๊บความเป็นสมาชิกมันก็สิ้นสุด แต่พอมีก้าวไกลอีกผมก็สมัครอีกแล้วถ้าเกิดยุบผมก็จะยิ่งสมัครอีก ผมก็บอกอ๋อครับครับอ่าฮะผมต้องขอบพระคุณพี่มากเลยครับผมบอกเพราะผมอยากจะให้กำลังใจพวกคุณไง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะให้กำลังใจพวกคุณยิ่งเขาอยากจะยุบคุณผมจะยิ่งหาคนมาสมัครสมาชิกเยอะขึ้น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 แล้วก็เยอะขึ้น ผมถึงได้เช็ควันๆนี้ขึ้นหลักพันนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงว่าเขาจะอาจจะยุบหรือไม่ยุบก็ได้ยังเป็นความเสี่ยงอยู่เราก็ยังสู้กันอย่างเต็มที่อยู่แต่ปัจจุบันสมาชิกของเราไม่มีลดมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่มถ้ามันจะมีลดบ้างเพราะว่าบางทีมันเป็นรายปีครับพี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าเนี่ยไปดูในเว็บไซต์เดี๋ยวสูตรน้อยนาเดี๋ยว ไอ โอ เขาไปดูในกกตบอกให้ตัวเลขมันลดลงไม่จริงพิธาบอกใช่เข้าใจแล้วมันเป็นรายปีคือมันเป็นรายปีนี่มันต่อปีต่อปีบางทีถ้าเกิดเขายังต่อไม่เสร็จมันก็ลดลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ แต่ในภาพรวมดูระยะยาวแล้วสมาชิกพรรคก้าวไกลยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าพ่อแม่พี่น้องจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเสี่ยงเสียตังค์ร้อยหนึ่งสองร้อยหนึ่งสองพันหรือเปล่าก็บอกขอนี่คือวิธีที่ฉันอยากจะให้กำลังใจพวกคุณ ในการทำงานต่อไปและฉันเชื่อว่าพวกคุณไปต่อได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์อันนี้นี่ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำหรับกำลังใจที่ให้พวกเรามาตลอดครับ เพราะฉะนั้นในอดีตสกลไม่มีสกลนครไม่มีพิธา ในปัจจุบันยังทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ดูแลผลประโยชน์ดูแลเรื่องเกี่ยวกับภาษีของพี่น้องชาวสกลนครเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเสียสมาธิไม่ต้องกังวลว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่ทำงานเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลว่านโยบายเราจะเปลี่ยนไป ยังดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยพี่น้องแรงงานพี่น้องเกษตรกรพี่น้อง คนที่อาจจะเสียงไม่ดังพออยู่ในสังคมของเรายังทำงานต่อต่อไปในอนาคต ใกล้ที่สุดภายในเดือนสองเดือนวันที่สามกรกฎาคมวันที่เก้ากรกฎาคมผมว่าวิธีที่จะปลุกใจ ที่จะปลุกใจแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่สุดก็คือซื่อตรงกับท่านแล้วก็อธิบายกับท่านให้เข้าใจจริงๆตามที่จะสามารถทำได้ไม่ได้เป็นการละเมิดศาลไม่ได้ไปอ่านเอาข้อความความคิดในศาลมาเล่าให้ท่านฟังแต่ว่าที่ออกอยู่ตามสื่อมวลชนที่ได้รายงานมาอยู่แล้วก็คือสามกรกฎาคมก็จะมีการพิจารณาต่อของทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับวันที่เก้าก็จะมีการตรวจสอบพยานของกันและกันซึ่งก็น่าจะเป็นพยานเอกสารหรืออาจจะเป็นพยานที่มีโอกาสได้พูดจะมีโอกาสในอนาคตว่าจะมีโอกาสได้ไต่สวนมีโอกาสให้ผมได้ขึ้น ว่าความอธิบายถึงเจตนาของพรรคก้าวไกล หรือพยานหลักฐานของพรรคก้าวไกลหรือระเบียบของกกตในการที่จะยื่นยุบเราอย่างที่เคยได้แถลงได้ออกรายการของพี่สรยุทธ์ทางช่องสามไปแล้วนะครับหรือว่าท่านไหนยังไม่มีโอกาสได้ดูสามารถไปย้อนดูใน YouTube ได้ก็พยายามสู้เต็มที่ในเรื่องของหลักกฎหมายในเรื่องของข้อเท็จจริง เพราะว่าศาลท่านบอกว่าไม่ไม่ไม่ควรแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะชี้นำสังคมผมก็เห็นด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงได้เอาข้อกฎหมายอย่างเดียวพอเอาแต่ข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงอธิบายให้สาธารณะฟังนะว่าเวลาคุณจะยุบพรรคใครเนี่ยมันเหมือนจะฆ่ากันทางการเมืองเลยนะ คือมันคือเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่สู้มาตั้งแต่ สามสี่ ปีนะอย่างน้อยก็มีอยู่ สองแสน กว่าคะแนนของจังหวัดนี้ที่ให้มาเพื่อที่จะให้เป็นตัวแทนของประชาชนนะได้บัญชีรายชื่อจากสกลนครมาช่วย เป็นปากเป็นเสียงแทนคนสกลนครอยู่นะ ก็เลยต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเฮ้ยมันต้องมีโอกาสอย่างเป็น ความ ธรรมนะความเป็นธรรมนะความยุติธรรมว่าต้องสามารถที่จะอธิบายเหตุและผลในในข้อเท็จจริงของเราได้ซึ่งก็เชื่อว่าทางเราได้ทำอย่างเต็มที่นะครับมี เขาเรียกว่าเป็นมิติในการต่อสู้ทางกฎหมายทั้งหมดเก้ามิติด้วยกันนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ยังคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดนอกจากในเรื่องของกฎหมายที่เราสู้เต็มที่แล้วคือการทำให้สังคมทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าการมีพรรคก้าวไกลอยู่ มีประโยชน์ มากกว่าการไม่มีพรรคก้าวไกล แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลยังเป็นพรรคใหม่นะมาถึงตอนนี้ก็ ห้าหก ปีเท่านั้นเองเทียบกับบางพรรคอยู่มาหลายสิบปี สาม ยี่สิบปีสามสิบปีแบบเจ็ดสิบกว่าปีก็มี ยังไม่สมบูรณ์แบบหรอก แต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมในเชิงรัฐศาสตร์แล้วไม่ใช่แค่นิติศาสตร์อย่างเดียวการมีอยู่ของพรรคก้าวไกลดีต่อสังคมไทย มากกว่าการไม่มีพรรคก้าวไกล ต้นทุนในการฆ่าพรรคก้าวไกลสูงกว่า สูงกว่าการที่จะมีพรรคก้าวไกลก็คือต้องทำให้ประโยชน์มันมากกว่าโทษให้ได้ต้องทำให้ตรงนี้ให้เห็นนะทำให้การตัดสินใจของเขานั้น ทำให้มุมมองของคนที่เห็นนั้นเราเห็นว่าเราต้องการที่จะทำให้การเมืองดีแต่ส่วนศาลจะตัดสินยังไงก็ต้องเป็นดุลพินิจของศาลเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงตรงนี้ได้แต่สุดท้ายที่สุดนะครับเล่ามาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อัปเดตสมาชิกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างเราพร้อมทุกสถานการณ์ก็จริงแต่ผมคิดว่าการที่มันมีประชุมแบบนี้เรื่อยๆในทุกๆพรรค ในทุกๆภาคไม่ใช่ทุกๆพรรค ทุกๆภาคแบบนี้ในทุกจังหวัดแบบนี้เนี่ยมันคือโครงสร้างของพรรค ที่ถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่อพรรค เปลี่ยนสีพรรค เปลี่ยนโลโก้พรรค มันก็ไปต่อได้ ตอนอนาคตใหม่นี่ผมจำได้เลยนะมีคนบอกทำไมมันต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเยอะแยะมากกว่าที่กฎหมายกำหนดทำไมเรายิ่งต้องทำให้มันเยอะกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วย มันคือเครื่องมือตรวจสอบว่ารากฐานของพรรคเราแข็งแรง มันทำให้เห็นว่ารากรากฐานของพรรคเราแข็งแรง ถึงแม้ว่าใครจะมารังแกใครจะมาทำลายเสร็จแต่รากฐานของพรรคมันก็คือจะไปต่อได้ เขาอยากจะตีหัวผม ตี หัวหัวอาจจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวจะมีหัวคนใหม่ที่เก่งกว่ามาแต่รากฐานก็คือพี่น้องประชาชนก็คือสมาชิกพรรคยังไม่หวั่นไหวและยังเข้มแข็งและลงรากลึกไปแล้ว อีกหน่อยมันก็เหมือนกับต้นไม้ มันก็ผลิใบของมันทุกๆฤดูไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่รากมันไม่เป็นพิษรากมันแข็งแรงรากมันเต็มไปด้วยสารอาหารรากมันเต็มด้วยความรู้รากมันเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์และวิธีคิดแบบที่เราคิดว่าประเทศไทยควรจะเป็นเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ในอนาคตจะออกมาเป็นแบบไหน พวกเราทุกคน ไปต่อได้อย่างแน่นอนผมฟันธงครับ ในที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาให้ผมผมก็จะพูดจบแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องตัดไมค์กันอย่างนี้ก็ได้ครับคุณเป็นประธานสภาเหรอครับคุณประธานตัดไมค์ผมเอง พี่พ่อหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงครับขอบคุณมากครับ
พิธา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 ลิ้มเจริญรัตน์ พี่น้องครับอันนั่งสงบนิ่งซะก่อน เฮาได้เกียรติถ่ายรูปร่วมกับพ่อใหญ่พิธา
<laughs>
อ่า